สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ แตก2นะพี่น้อง ดีแต่ใช้ความเร็วไม่สูงเท่าไหร่ แม่ บักทองวิจิตรครับ ขับโดยบักเอียว <laughs> ดีแต่เป็นยางหลังครับ2เส้นเลย
คันเร่งเขาวันแตกเลย
<laughs> ข้างทางเลยครับ ดีจะเข้าข้างทัน ตอนแรกแตกอยู่หน้างาน1เส้นครับ วิ่งรถเปล่านะพี่น้อง กะจะมาเปลี่ยนยางครับ มาถึงนี่แตกอีกเส้นหนึ่งอีก โยโย่อนุดาสั้นเลย
ใช่คุณเซ่
ดับเครื่องกันไหม ให้เอว เอายางเส้นนั้นใส่แล้วขับไปนู่นก่อนมั้ง
นั่นแหละใส่เส้นเดียวถอดแต่ล้อนอกออกใส่เส้นเดียว
แล้วก็วิ่งไปร้านยางเลย ดีกว่ามาจอดอยู่ตรงนี้ บ่คือ
ยางใหม่ครับยางใหม่
ยางใหม่ โอ้ยนี่มันแตกจนรอบเลยตัวเอียว นี่เส้นในนี่มันลอกออกหมดเลย
บอก
อันนี้แตกแต่อยู่หน้างานบ่
อันนี้
อ๋ออันนี้แตกอยู่หน้างาน แล้ววิ่งมา
ถอยจะเลิกแล้วตึ้มก็
วิ่งมา
ติดอันนี้
โอ้
อันนี้ระเบ้าเลยบวก
ยาง
ใจเย็น
ยางเป็นรอแล้ว เนี่ยยี่ห้ออะไรอพอลโลอะไรมันปรีตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเอามา
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
มันต้องรุ่นนี้ดีบ่โดน
ยี่เราวะโดนเตียนให้ดิ้ง ฮะมี
นี่
เราถักเตียนทุกคนให้เจ๊
เดี๋ยว โอ้
เอ๊ะเนาะ
จากกันเนาะ
ได้ยางใหม่งี้คือน้อย
บาซีรีก็ยอดเนาะ บาซีรีก็ว่ายางทำไมล่ะแล้วต้องมักเลย
นี่โบรโน
จับได้หรอ ไอ้มันจับอันนี้ตัว
แบบได้เจอ
มาขับวันแรกได้เลยบักเอียวนี่
ฮะ
มันหยุดงานไปตั้งหลายวันขับวันแรกยางแตก2เส้นเลย โอ้อาบลึดเอ้ย
จะสู้ น่ะ
เตือน เลือด
นี่คือรถ
อีเตือนโอ้ยด่าต้มสุด
ลูก รถวุ่น
<laughs> เล่นลักลิกไปแล้ว แตกหนึ่งนะพี่น้อง โอ้แตก2เฮ้ยระวังรถเด้อ เอวเวียมเจียเบอร์ เวียมสนม
บอย
ฮะ
รายาริชบอย
<laughs> มันบอกคือวะ
ตัวผู้มันยาวอ่ะมันโผล่
แต่ยางหน้านี้มันใหม่แล้วเนี่ย ยางหน้าใหม่2เส้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนใส่ยางอัดดอกไปแล้ว ก็ยางอัดดอกครับอโปโล มันต้องได้ดีบโดน ดีบโดนก็ใช้ดีอยู่ ฮะ ยางแท้แท้เบิด
บอกว่ารอเนาะ นะโมรตีนะเบกิน
ขนาดรถเปล่านะนี่
ถ้าโม บ่โมทวนเกลื่อนกับพอเบกินนี่
<laughs> ยางมันสภาพไม่ค่อยดี
ใช่สภาพมันไม่ค่อยดีมันไม่ดีเลยนะ
เอาก็เปลี่ยนดอกเป็นสีเส้นเลยบ่นี่
ดีเส้นเลยเนาะก็เพิ่งเปลี่ยนยังไม่ได้ถึงอาทิตย์เลยเนาะ
เพิ่งเปลี่ยนยังไม่ถึงอาทิตย์
ยัง
ทั้งสี่เส้นนี่นะ
สีเส้นพร้อมกันวันฝนตกอ่ะวันที่ลงบ่อตรงเนี้ย ก็เอาไปเปลี่ยนที่ร้านอ่ะ
ก็โอเคเยอะจังเลย
ฮะ เอาตัวนี้ อะไร
อันนี้ก็เริ่มที่เท่านี้
มันชนเนี่ยมันชนตัวผู้อ่ะเห็นไหม
น่ะเส้น น่ะใส่นู้เริ่มปองอยู่
นอน
โอ้ย
บวมอีกแล้วบอกครั้งนึง
นี่มันชนอันนี้ก่อน
แสดงว่า
เนี่ยเห็นไหม
โครงมันไม่ดีแล้วโครงมันเก่า
ก็นั่นแหละมันมีรอยเนี่ยมันปริกนี้แหละตอนที่ใส่เสร็จ สูบลมไปมันก็มีรอยเทียแม็กบอกว่านั้นนะ
น่ะใส่ขนม
เนี่ยมันมีรอยปะแบบเขาแต่งหน้ามา
เออทางนู้นมันบวมแล้วหนูนะ
บวมหมดเลย
นะยางมัน
โครงมันไม่ได้โครงมันไม่ได้
โครงมันเสียหมดแล้ว
ไม่เพิ่มเปิดเลย
เดี๋ยวก็ตู้มอีกทางนู้นนะ โครงยางมันไม่ค่อยดีครับ
เนี่ยนี่ก็เริ่มติดอ่ะ
แต่ดอกยางมันดีอยู่เขาอัดมาใหม่เนาะ
สิ่ง
เพิ่งเปลี่ยนใหม่4 เส้น แต่ใหม่ก็ไม่ใช่ใหม่แกะกล่องใหม่อัดดอกครับ ที่จริงมัน ช่างอัดดอกที่ใช้หลายหลายคนเขาก็ใช้อยู่เด้ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกโดนโครงดีหรือไม่ดีแค่นั้นแหละ
นี่กี่สั่งมา เป็นวันนี้ เขาส่งมาเรา
เกิดดังกุยซอยร้อยสั่งอ่ะชุดเจ
<laughs>
โอ้ในรู้ยังใหญ่ละ อยู่วง
ชุดกุญแจ1,300นี่กล่องซ้ำนี่วะ <laughs> มีแต่ไขควงแถมลูกบล็อกไม่ครบอีก <laughs> ไอ้ดูในรูปยังใหญ่พอส่งมาถึงหน่อยๆ
โทรหามันก็ไม่ติดอีก
นู่บางติงอ่ะลานทมหนู ติงโมปีชงจองไม่มุน900ดามยาว
แต่ศูนย์สั่ง1,300นี่กล่องได้คืบหนึ่งเนี่ยมั้ง มีแต่หัวไขควงไหม แถมลูกบล็อกมันคมอีกก็หักโอ้ แต่ศูนย์เสียหัวไปเลยวะ
ได้ มันเอียง มันชนเลยแล้วตัวผู้มันยาว เนี่ยน็อตเนี่ย
เออมันคือโผล่มายาวแต่
แล้วมันเข้ามุม
อยู่ข้างทางครับอันตราย เดี๋ยวต้องถอดเส้นนอกออกแล้วก็เอายางนั้นใส่ แล้วก็ขับไปร้านยางดีกว่าครับดีกว่ามันทำตรงนี้ร้อนด้วยอันตรายด้วย ปกติคันนี้จะเป็นไอ้เสือแม็กเป็นคนขับ วันนี้บอกเสือเอียวมาขับแตกเลยป่ะ โอ้ อันตรายครับ แบบนี้ ดีที่ไม่มาเร็ว
ปัตตะจมวนเนาะแม่น
เออ
โอ้เสร็จ
ถ้ารถหนักนี่อู้
นี่ป่าช่วงเด้อ
ถ้าเร็ว ถ้าสมมติว่าวิ่งเร็วด้วยนี่อู้
เบรเราหนูก็ติดอยู่ไหน
เออ
บันยี
ตึม
ใช่ ไอ้ตานี่วิรบอกเว้ยนี่ เคยห้อย จอดมือเลย
จะจอดมือตุย
เจแต่มันตึบเอิร์ตัวเนาะชูตัวตึม
นี่เราแต่จอดนอนเบอร์ที่เราไม่จอด เราแต่จอด
โครงยางมันไม่ค่อยดี น่าจะทั้ง4 เส้นเลยมั้งน่าจะยี่ห้อเดียวกันหมดแหละ
มันมีอะไรดีสโตนมันสอง
ฝั่งนู้นมันก็ยี่ห้อนี้ดิ
ไม่ นี่ต้นสองเนี่ยอะไรเนี่ย
ฝั่งนู้นน่ะดูอ่ะมันแก้มมันบวมหมดแล้วน่ะ รอฟังเสียง
จะมีตะวันที่ตรงส่วน
นั่นขายไปไหนซีสกีดบ่ร้อยเอ็ดบ่หรือ
เนี่ยนี่เบรกกระโดด
โอ้ยตอนแรกเส้นนี้ว่าแตกก่อน
เบรก
เดี๋ยวเอานั่นออก
ได้รับพวงมาลัย
มันหลุดออกจากกันยังไง
หลุดแล้ว
รอเลย
ระบบได้ไหมนะ
เดี๋ยวอนุมาอยู่จังแต่หนู
เพชรบาย
เอวก็พับลงนี่วะแล้วก็ยัดลงไปนู่นนะ
โอ้ยเจ็บมาเอง
ฮะ
เจ็บมาเอง
พับจากข้างในวะ เดี๋ยวมันก็ติดนี่อีก เออ เดี๋ยวถ้าคือเก่าเดี๋ยวเป็นเจือบตัวมันอยู่ใจมานะ
หนึ่งตีนอกเร็วๆ ได้โอเค
มันเสียวออกมาได้
ลายเจ็บเจ็บเจ็บกระดาษด้วย
เอานี่ออกก่อนเดี๋ยวมันจะหนีบนี่ก็ไม่ออกอีกที่นี่ก็ ติดไปอีก อ้าวแม่แรงอยู่ในวงนี่บ่ ยับ เอายัดไปให้มันเหยียบนี่โย
เป็นมีแล้ว
โย ยัดไปให้มันเหยียบอยู่ใต้
เย็นดูตรง
โอ้บางโคลนเบี้ยวหมดแล้ว ถาตัวเลยปุ้ย
เต้มันชื่อ เอ๊ะชื่ออะไร
เออ เดี๋ยว
ไม่จะเด้ง
ยางนี้ก็ยางซีเบียครับ
ยืมก่อน
ทางโตรเวียนเอง นู่นน้ำคุณแรงโทโรมัน
ยางทำไมไม่พอรถนะ
เออมึง ซื้อต่อเลย
ราคาแรงเลย
ได้โอ้650,000
<laughs> ได้ยางใหม่ราคาขึ้นเลยบ่
ราคาขึ้นก็ยาง
แต่ราคาแรงเลย
นี่เป็นเส้นเก่า
แต่ตี
เนี่ยมันบางแล้วเนาะเอียวเนาะ โครงมันไม่ดีแล้ว
กลัวเบรก
นี่แหละยางอะดอกบางทีเราเลือกโดนโครงดีมันก็ทนอยู่ นี่มันบวมๆงี้บอกว่า เจอโครงไม่ดีมันก็เสียไวครับ
ตัวปะเด้อ ปะเบิดเลย
อันนี้ปะใช้ได้
โยมามาดากาโร
เอาขึ้นไป ฮึ
<laughs>
รถสอยดากซะละ ไป โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไปใช่ไหม เอาไปนำ